การสอนให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านได้เขียนคล่อง ถือเป็นการปูรากฐานการเรียนรู้ที่สำคัญของนักเรียน อาจารย์ยุวดีนุชทรัพย์ จากโรงเรียนวัดปากน้ำฝั่งเหนือ จึงคิดนวัตกรรมสำหรับการสอนเรื่องสระ เพื่อเพิ่มพูนทักษะในวิชาภาษาไทย เป็นสื่อการสอนชุด นิทานสระ 18 เล่ม
สิ่งที่ยากสำหรับป.1 อ่ะ มันยากทุกเรื่องเลยเพราะมันไม่มีอะไรง่ายเลยทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมด พยัญชนะ สระทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนามธรรมสูงสุดแล้วถ้าเด็กจำพยัญชนะเนี่ยจะง่ายกว่าแต่ถ้าจำสระไม่ได้ไม่มีทางอ่านหนังสือออกเลยและถ้าป.1 เราปล่อยไปโดยที่เขาอ่านหนังสือไม่ออก ถ้าเขาอ่านกอากาขออาขาไม่ออกแล้วเขาจะอ่านวออางอวางได้ยังไงที่มันมีตัวสะกดเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้และให้เข้าใจไปเลยในป.1 เนี่ยจะเรียนสระเดี่ยวซึ่งมี18สระ
ก็เรียนเรื่องสระเรียนเรื่องสระอาเรียนเรื่องสระอีสระอีสระอุสระอามันที่ถังมาม่า
ใช่อย่างเช่นสระอาซึ่งเป็นสระเรื่องแรกเลยและพล็อตเรื่องของสระอาเนี่ยก็คือว่าอยากจะให้มาม่าซึ่งเป็นตัวละครของเรื่องซึ่งใช้สระอาด้วย แล้วก็เขาอยู่กับป้ากับตาที่ศาลายาแล้วก็ซื้อนิทานมาให้และนิทานเรื่องนั้นก็เป็นลากับกาก็ซึ่งเป็นสระอาเหมือนกัน
ผมชอบ รถตู้คันหรู รถตู้คันหรูของคุณปู่ครับ
แล้วอย่างสระอูเนี่ย ซึ่งเด็กๆก็ชอบมากเหมือนกันมันเป็นเส้นทางการเดินทางรถตู้คันหรูของคุณปู่คุณปู่จะพาเด็กๆลูกหมูหนูซึ่งไปเที่ยวที่ทะเลที่บางปูเราจะมี ผีตานีเรื่องผีตานีนะคะนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานสระอีอีอี
ผีตานี
ชื่อว่าผีตานี คืนนี้อาชีเป่าปีอีอีอี รีบไปหาแม่ชี แม่ชีตีผีตานีไปสี่ทีปาบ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  ผีตานีหายตัวไปเร็วรีบอาชีตื่นแล้วก็ไปฉี่ อ๋อ เราฝันไปนี่เองผีไม่มีในโลกนี้มีแต่ในทีวี
ในวันนี้ห้องป.1/1 ของอาจารย์ยุวดี ได้เรียนนิทานสระมาจนถึงสระเอแล้ว ในชื่อนิทานเรื่อง วัวสามตัวกับเจ้าเงาะ
เราออกแบบขั้นตอนการสอน โดยการให้อ่านหนังสือวัว3ตัวกับเจ้าเงาะแต่ก่อนอ่านเราจะต้องบอกคำยากเขาก่อนแล้วเราจะรู้ได้ไงคำนั้นเป็นคำยากแล้วเรามีหนูทดลองจากรุ่นอื่นๆมาแล้วซึ่งคำนั้นมันน่าจะเป็นคำยาก มันไม่ใช่คำเป้าหมายของเราแต่มันเป็นคำแวดล้อมในสระออกของเราเราก็จะเอามาสอนคอวอามอความ สออุขอสุ อ่านคำยากจนมั่นใจว่าเรียนเข้าใจแล้วก็ให้จับคู่อ่านหนังสือนิทานของเราและในหนังสือเล่มนี้เราจะสอนสระออก แล้วสังเกตที่หน้าปกนิดนึงคำที่เป็นสระออกของคุณครูเป็นสีอะไร น้ำเงิน ฟ้า คลาม ขอบอกว่าทั้ง3คำตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดเพราะฉะนั้นคำเป้าหมายนึกอะไรไม่ออกคำที่เป็นสีฟ้ามันคือสระออกพูดกันสระออก สระออก ให้เวลาในอ่าน10 นาที
ขณะที่วัวทั้งสามตัว กำลังทะเลาะกันอยู่วัวตัวกลางและวัวตัวเล็กและวัวตัวเล็ก
ให้เวลาอ่านจนแน่ใจว่าทุกคู่อ่านจบแล้วให้เพื่อนมาช่วยเหลือเพื่อนแล้วเก็บตกโดยครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วพวกมันก็ไปเจอเกาะขนาดกลาง วัวตัวใหญ่บอกว่าเกาะนี้ไม่เหมาะกับฉันเลยวัวตัวเล็กก็บอกว่าเกาะนี้ไม่เหมาะกับฉันเลยแต่วัวตัวกลางกลับบอกว่าเกาะนี้มันเหมาะเจาะที่สุด หลังจากที่ อ่านนิทานเรื่องนี้เขาฟังแล้วแล้วทำอย่างไรที่มันจะเห็นภาพชัดเจนที่สุดให้เขาตราตรึงเข้าไปสำหรับเด็กป.1 แล้วจำเป็นคำจำเป็นตัวหนังสือมันเป็นนามธรรมมากแสดงบทบาทสมมุติเป็นตัวละครที่ชอบเลยอยากเป็นตัวอะไรก็แข็งเอาไว้แข็งเอาไว้แล้วครูก็ไปสัมผัสเขาแตะแล้วเขาก็จะบอกเขาเป็นตัวอะไรแล้วเราคัดเลือกตัวละครที่มีอยู่ในเรื่องออกมาแสดงให้เพื่อนๆดูหน้าชั้นเพื่อตอกย้ำความคิดอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องนี้มันมีใครบ้างทำอะไรที่ไหนแล้วเขาถึงจะไปเรียงลำดับเรื่องราวตามแบบฝึกที่เราให้ทำได้
ที่นี่ไม่เหมาะกับ
ที่นี่ไม่เหมาะกับฉันเลยวัวตัวกลางเจอเกาะขนาดกลางเหมาะไหมจ๊ะ โอเคไหมคะ โอเคเลยวัวตัวเล็กบอกว่าไง ไม่เหมาะ อ้าวพวกเราจะตกแล้วนี่ ส่งใครก่อนเจ้ามอส่งใครก่อนลูก
วัวตัวใหญ่
วัวตัวใหญ่ไปอยู่ที่เกาะขนาดใหญ่เสร็จแล้วเหลือวัวตัวเล็กไปอยู่ที่ เกาะขนาดเล็กเอาวัวตัวเล็กยืนขึ้น
ขั้นตอนต่อไป อาจารย์ยุวดีจะมีใบงานแจกให้นักเรียน เพื่อทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับหลักภาษา โดยบูรณาการกับศิลปะที่เด็กๆชื่นชอบ
สมมุติเลข1 บวก 1มันยังเห็นนะดอกไม้1ดอกกับดอกไม้1ดอกมันรวมกันได้2มันเห็นอยู่อ่ะแต่ภาษาไทยเนี่ยอยู่ดีเราก็บอกเขาเลยว่าแบบนี้คือกอไก่ แบบนี้คือขอไข่มันไม่มีอะไรเป็นจุดยึดเลยอ่ะ ก็เลยสร้างงานศิลป์ใส่ลงไปในสระของเราเป็นภาพตัวแทนก็คือจะให้ออกแบบสระเป็นรูปต่างๆ เช่นสระโอก็เป็นรูปต้นไม้ แล้วก็สระแอก็จะเป็นรูปดินสอ ซึ่งเขาก็จะจำได้สระเอก็จะเป็นรูปเด็กผู้หญิง ตีลังกาหัวกลับแล้วสระอะก็จะเป็นรูปนกสระอาเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ประทับใจและตราตรึงของเขาก็คือว่าสระอาเนี่ยสอนได้หลากหลายมากมันเหมือนอะไรอ่ะเหมือนไม้เท้าด้วยมันเหมือนไม้แขวนเสื้อด้วยมันเหมือนก้านของร่มด้วยถ้าเขาเข้าใจตรงนี้เขารู้จักสระอาแล้วซึ่งทุกคนเขาก็จะจำภาพเหล่านี้ได้ภาพนี้เป็นภาพอะไร เด็กผู้หญิงสระอาภาพชนะเลิศคือภาพอะไร งู และภาพสระอาเป็นรูปอะไรคะ ใครจะแต่งนิทานสระออกให้ครูเริ่มว่าอะไรอ่ะซันเดย์เขาจะเริ่มก่อนการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมี
แล้วยังมีเด็กผู้หญิงและงู
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งทำไมอ่ะ
ก็เจองูแล้วก็ตีลังกาหนี
โอ้เจองูแล้วก็ตีลังกาหนี
แล้วนกก็มาช่วยนกก็มาช่วย
แล้วนกทำไม
มาช่วย
นกมาช่วยนกน่าจะพูดอะไรกับงูคะ
บอกว่าหยุดอย่ากัดเด็กผู้หญิงคนนั้นเลย
หยุดนะอย่ากัดเด็กผู้หญิงคนนั้นเลย
เขาไม่ได้สร้างปัญหาให้เธอเลย
เขาไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้เธอเลยงูเชื่อฟังไหม
เชื่อฟัง
เชื่อฟังและสัญญากับพี่นกว่า
ไม่ของ จะไม่
จะไม่เกเรอีกแล้วนิทานเรื่องนี้ก็กลายมาเป็นสระออกจนถึงทุกวันนี้เมื่อเขาจำเป็นภาพได้แล้วทีนี้มันจะตราตรึงอยู่ในใจเขาแล้วพอต่อไปเนี่ยพอเขาเรียนโตขึ้นเขาไม่ต้องจำเป็นภาพแล้วเขาทิ้งภาพเหล่านั้นเพื่อไปเห็นสระเขาก็อ่านได้แล้ว A R R ออก สระออก ถ้านึกอะไรไม่ถูกนึกถึงนิทานที่พวกเราแต่งขึ้นมันเป็นสระออกเดี๋ยวคุณครูจะซ่อนบัตรคำสระออกไว้ ด้านห้องด้านนู้นเมื่อเจอคำสระออกคำไม่ใช่สระออกเหมือนอย่าไปหยิบมาไปหยิบเฉพาะคำที่มีสระออกเมื่อได้คำเป้าหมายมาแล้วออกมาอยู่หน้าห้องเลยถ้าเจอสระออก
มีเหรอ
กอ
ไม่มี
ออก เชิญนั่งที่หมดแล้ว หันมาแล้วอ่านให้เพื่อนฟัง
เจ้าเงาะ
เจ้าเงาะเป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่านตามลูก
เจ้า
เจ้าเงาะ
เงาะ
ถูกต้องอ่านตามเลยค่ะ ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ
หัวเราะ
ถูกต้อง
เหมาะเจาะ
ถูกหมดเลย ขอบคุณนายแบบและนางแบบโบกมือจ้า ผลงานสร้างสรรค์ต่อไป เป็นบัตรคำสร้างสรรค์สระออก มี A มี R มี R ตรงนี้พอเปิดมาปุ๊บความลับของเราเราจะใส่พยัญชนะไปได้เต็มที่กี่ตัว1ตัวก็ได้2ตัวก็ได้และพื้นที่ว่างตรงนี้วาดภาพประกอบได้อันนี้ให้เวลา แล้วแต่ความคิดและจินตนาการเอาให้เต็มที่เต็มกำลังและความสามารถเลย เดี๋ยวทุกคนจะได้ออกมาอธิบายผลงานของตนเอง แล้วครูก็จะติดผลงานของทุกคนไว้บนกระดานนะคะฝ้ายพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ทั้งฝ้ายและครูเจี๊ยบภูมิใจนำเสนอ
บอบอบ
หมายความว่าอะไร
ที่นั่ง
ที่นั่ง ฝ้ายอธิบายได้ปรบมือให้ฝ้าย ผลงานของฝ้ายจะได้รับการคัดเลือก
พอเพาะ
ตาม เพราะคำนี้ไม่ใช่เพราะในบทเรียนของเราด้วยนะหมายถึงอะไร
เธอพูดเพราะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะในบทเรียนของเราจะเป็นพอรอออกเพราะ แต่เพราะอันนี้ไม่ใช่ ได้ และถ้าเราเพาะปลูกอะ รู้จักไหมเนี่ยแหละเพาะคำนั้นหรือว่ากระเพาะก็ได้เอาอะไรอะ เอากระเพาะ
ออ
ตาม หมายถึงอะไรลูก
สระอครับ
หมายถึงสระอเลยปรบมือให้พีรพัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับพอรออเพราะ พอรออเพราะ
จะให้หมายถึงอะไรลูก
คนพูดเพราะครับ
คนพูดเพราะปรบมือให้สองค่ะ สองเป็นคนเดียวที่ใส่พยัญชนะลงไปสองตัวนะคะเก่งมากค่ะแล้วก็ความหมายชัดเจน
ครับ จออจะ
หมายถึงอะไร
เจาะรู
เจาะรู
หมอเจาะก็ได้
เจาะ เหมาะเจาะได้หมดปรบมือให้พี่ชาค่ะ
เจาะรู
ต่อไป ฟังขั้นตอนการคัดเลือกคุณครูจะให้ส่ง SMS มาคัดเลือกผลงาน ส่ง SMS โดยการให้ดาวคนละหนึ่งดวงทุกคนจะมีดาวไว้ในครอบครองแล้วก็มาดูผลงานจนพอใจแล้วก็เอาดาวไปแปะไว้ในผลงานของเพื่อนเราตรงไหนก็ได้หาที่แปะให้ได้นะคะคุณครูจะนับดาวที่มากที่สุดเป็นผลงานดีเด่นของห้องเราแล้วเวลาคัดเลือกผลงานเด็กเนี่ย ก็จะร่วมสมัยนิดนึงบอกว่าครูจะให้ส่ง SMS นะมาคัดเลือกอย่างเดียวมันก็ไม่ทันสมัยเพราะเดี๋ยวนี้ในโทรทัศน์เขาก็จะส่ง SMS ของครูก็เป็นรูปดาวเอาดาวไปแปะให้เพื่อนก็เท่านั้นเอง สำหรับนิทานสระเนี่ยจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ดีขึ้นและจดจำสระได้แล้วก็จะอ่านหนังสือออกในอนาคตและที่สำคัญเขามีทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย